แต่ที่เสียหายแน่ๆแล้วมาจากสภาพของน้ำท่วมครับให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้นี่คือสภาพน้ำในแม่น้ำแยงซีล้นตลิ่งที่สถานีหันโขนะครับ
ค่ะ
ฝนเนี่ยตกลงมาอย่างหนักเลยในมณฑลอู่ฮั่นขออภัยในเมืองอู่ฮั่น
ค่ะ
มณฑลหูเป่ยของจีนทำให้ระดับน้ำเนี่ยมันพุ่งเกินจุดเตือนภัยที่ ยี่สิบแปดจุดสี่สี่ เมตรกลายเป็นระดับน้ำที่สูงที่สุดครั้งที่ห้านับตั้งแต่เคยเกิดเหตุน้ำในแม่น้ำแยงซีล้นตลิ่งครั้งแรกแม่น้ำแยงซีเป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในประเทศจีนนะครับแล้วก็ยาวที่สุดเป็นอันดับสามของโลกด้วยในอดีตเคยบันทึกสถิติระดับน้ำสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดสาม เมตรเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับก็เคยมีระดับน้ำที่สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่สาม เมตรครับ ทางการท้องถิ่นเตือนนะครับว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมพื้นที่ริมแม่น้ำบางจุดซึ่งตอนนี้น้ำล้นตลิ่งแล้วแล้วก็เริ่มไหลเข้ามาท่วมถนนแล้วก็บางส่วนของเมืองแล้วด้วยสำนักงานบรรเทาสาธารณภัยอู่ฮั่นคาดการณ์ว่าแม่น้ำแยงซีอาจจะเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับระดับน้ำเนี่ยหลังจากเริ่มล้นตลิ่งตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งในวันดังกล่าวนั้นระดับน้ำสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสอง เมตรจึงเตรียม
到七月十六号
มาตรการรองรับสถานการณ์เอาไว้แล้วนะครับก็
达到二十九点二，
มีการเสริมกำลังแนวกั้นน้ำปิดประตูริมแม่น้ำบางส่วนรวมถึงตั้งหน่วยเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามดูแลข้อมูลอย่างใกล้ชิดครับ
这个水位呢，在历史上呢，应该是这个第三高。